สวัสดีครับผม สวัสดี FC แฟนช่องคนมีโชคนะครับ มาเจอกันเช้าวันเสาร์วันหยุดสุดสัปดาห์อีกแล้วครับ หลายท่านดีใจนะครับ วันหยุดได้อยู่กับครอบครัวได้ไปเที่ยวพักผ่อนนะครับ โดยเฉพาะชีวิตคนแรงงาน คนโรงงานครับ คนโรงงานแต่สมัยแอดเฮ็ดงานโรงงานครับรอวันเสาร์วันอาทิตย์นะครับ จะได้หยุดนะครับ ถ้าเข้าไปเฮ็ดงานวันหยุดก็ได้ค่าแรง2 เท่านะครับ แต่ว่าส่วนใหญ่คนมีโชคบ่ค่อยหยุดดอกครับวันเสาร์เฮ็ดโอทีอย่างเดียวข้าราชการหยุดเสาร์อาทิตย์นะครับช่วงนี้เด็กน้อยนักเรียนปิดเทอมแล้วนะครับ คนมีโชคก็ว่าจะไปฮับลูกสาวขึ้นมาอุดร แต่ว่าเบิ่งก่อนบ่ฮู้ว่าสิได้ลงไปหรือบ่ได้ลงไปครับอ่ะมื้อนี้ครับ สิ้นสุดการรอคอยนะครับ สิ้นสุดการรอคอยตื่นเต้นครับ ตื่นเต้นตื่นเต้นมากๆสำหรับงวดนี้ครับ เพราะว่า งวดที่ผ่านมานะครับ แอดได้แนวทางตัวเลขจากเซียนท่านหนึ่งนะครับ เป็นตัวเลขสิว่าจังไหนดี เอาน่าลงทุนน่าสนใจว่าง่ายๆเลยครับผม มีเลข4หางครับ เลข4หางเท่านั้น งวดที่ผ่านมาเพิ่นให้ข้อมูลเป็นงวดแรกครับ เดี๋ยวแอดใส่ชื่อเพิ่นว่าเซียนภูเขียวกันแล้วกันนะครับเซียนภูเขียวไม่เคยบ่เคยลงช่องใดๆทั้งสิ้นครับ ไม่เคยลง YouTube ช่องไหนทั้งสิ้นนะครับ ลงครั้งแรกที่ช่องคนมีโชคครับ อยากจะฝากแนวทางว่าสั้นคือ ตัวเลขชุดนี้เข้าต่อเนื่องมาหางวด อันนี้คือคุยกันงวดที่ผ่านมาเด้ครับ คุยกันงวดที่ผ่านมานะครับวันนี้ เอาข้อมูล เอาชุดตัวเลขไปเบิ่งก่อนก็ได้ เพิ่นว่า ยังบ่ต้องออกดอกว่าซั่นยังบ่ต้องลงให้ FC ให้เอาไปเบิ่งก่อนให้รอเบิ่งงวดนี้ซะก่อนถ้ามันเข้างวดหน้าจังค่อยว่ากันว่าซั่นนะครับ แอดก็เลยว่าอ่ะนี่ครับ แอดให้เบิ่งชุดตัวเลขที่เพิ่นให้ไว้งวดที่ผ่านมา ครับ68 69 58 59ครับ68 69 58 59ไม่แยกบนไม่แยกล่างแล้วก็ กลับตัวด้วย นะครับเลขชุดนี้ สีหางครับบ่แยกบนบ่แยกล่างเป็นได้ทั้งบนและล่าง แล้วก็ ทั้งตรงก็ได้ทั้งกลับก็ได้ นี่แหละครับเพิ่นให้ไว้ไอ้ที่วงสีแดงนี่แอดเพิ่งจะมาวง หลังจากหวยออกเด้อครับผม บ่แม่นว่าเพิ่นเน้นให้เด้อครับแอดมาวงหลังหวยออกครับ หลังเลขออกเบ้อแอดมาเบิ่งเลขเขาอีกแล้วครับก็นั่นแหละก็เลยล่อข้อมูลนะครับล่อข้อมูล ถามมาแต่ต้นเลยครับถามมาตั้งแต่ตอนงวดพุ่นละ นะครับแอดเพิ่งได้ข้อมูลมาเมื่อวานนี้ครับ ของงวดวันที่16ตุลานะครับงวดที่ผ่านมาหลังจากเพิ่นให้ชุดตัวเลขไว้แล้วแอดก็เลยถามว่า แล้วที่ว่ามันเข้าต่อเนื่องกันมา หางวดนะ มันมีหยังแน่ว่าซั่น เพิ่นว่าขี้คร้านหาข้อมูลว่าซั่นครับ <laughs> โอ้ เอาง่ายๆว่าซั่นบ่ต้องสอกลับไปดอกว่ามันเข้าตัวใดเข้าจังใด นะมันหลายงวดนะแต่ว่า ถ้าเป็นงวดล่าสุดงวดวันที่16กันยายน นะครับเพิ่นจำตัวเลขได้อยู่นะครับบ่ต้องไปเปิดตำราบ่ต้องไปเปิดสมุดบ่ต้องไปเปิดที่บันทึกไว้นะครับเพิ่นก็เลยบอกว่างวด16กันยา มันเข่าทั้งบนเข่าทั้งล่างเลขสี่หางครับแต่เข่าทั้งบนเข่าทั้งล่างมันป๊าดแอดว่า ตะกี้เจ้าเฮ็ดหยังอยู่คือบ่โทรมาให้ข้อมูลข่อยแน่ <laughs> อันนี้คิดในใจได้ครับบ่ได้เว้า <laughs> คิดในใจซื่อๆบ่กล้าเว้าครับ อ่ะเพิ่นก็เลยว่าแอดจดไว้หน่อยๆจังซี่นะครับ จดไว้เถอะเบิ่งนะครับ ตอนแรกสองจิตสองใจครับว่าจะเอาลงหรือว่าจะบ่เอาลงนะครับจดไว้แล้วนี่ ก็เลยอันนี้นะคิดไปคิดมาบ้าจังไดก็ ขอเบิ่งจักงวดก่อนต่อไป นะครับเพราะว่ามันเป็นงวดแรกครับคือเฮาก็บ่ฮู้ว่าอันที่เพิ่นว่าเขามาหางวดมันเป็นจริงบ่นะครับถ้างวดนี้มันเข้าอีกนี่ความน่าเชื่อถือมันก็เพิ่มขึ้นนะครับเฮาก็สามารถที่ตัดสินใจได้ว่าเอ้า น่าสนใจแล้วล่ะเอาลงให้ FC เบิ่งได้แล้วล่ะนะครับประมาณนั้น งวดวันที่16กันยาเลข4หางคือกันครับให้2326 7376ครับ มันออก62บนและออก37ล่างปรากฏว่า เพิ่นบอกแบบนี้ได้ครับเลขเพิ่นน่ะเพิ่นบ่ได้บอกว่า62หรือ32บ่ได้บอกว่า37ได้เพิ่นบอกว่า26 73ซึ่งมันบ่ได้ออกตัวตรงมันออกตัวกลับนะครับ ถูกก็ถูก ไม่ถูกก็คือไม่ถูก นะครับเพิ่นว่า นะครับ ถือก็ดีบ่ถือกันแล้วไป นะครับให้ว่า เพิ่นได้มาหลายงวดแล้วครับผมอันนี้ก็เลยว่าอยากสิแบ่งปันเบิ่งแต่ว่า กะบ่ได้บอกว่ามั่นใจ 100% เด้อว่าซั่นเพิ่นว่าชุดตัวเลขเพิ่นนะครับ บ่ได้บอกว่ามั่นใจ 100% แต่ว่าเลขมันเข้าดีนะครับถามว่าความมั่นใจซ้ำใด กะ เว้ายากเพิ่นว่ามั่นใจซ้ำใด นะครับเพราะฉะนั้น ค่อยๆเบิ่งกันไปว่าซั่นครับ เพิ่นก็เว้าแบบทิ้งไว้อยู่ดอกครับว่า คือแม่นให้ลง YouTube งวดแรกสิหลุดซะบ่ว่าซั่น <laughs> มันเคยเป็นครับแม่นอีหลีเด้ นะครับเลขที่เขามาติดต่อเนื่องกันเขามาดีๆดีๆเขามา พอเอามาเผยแพร่ปุ๊บเอามาแบ่งปันเอามาลงช่อง YouTube ให้ว่าเพื่อแพร่ ให้คนฮู้ แบบ ส่วนมากแล้วครับผม บัดนี้ก็ผู้นั้นก็ซื้อผู้นี้ก็ซื้อผู้นั้นก็ลงทุนผู้นี้ก็ลงทุนผู้บ่มีดวง ก็ไปนำเอาคักๆเห็นว่าเลขมันเข้ามาดีปรากฏว่าดวงเจ้าของขัดหมู่จังซี่ก็มีคือกันนะครับ มันเป็นเรื่องจริงเด้อครับผม เรื่องของดวงเป็นเรื่องจริงครับ ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อนะครับ ก็ เอาง่ายๆเรื่องของบุญวาสนานั่นแหละครับเนาะ คือ เอาเรื่องบุญวาสนากะ คล้ายๆกับเฮาฝากเงินธนาคารอีหลีนะครับเนาะ ถ้าเฮาบ่มีเงินอยู่ในธนาคารเนี่ยเฮาสิไปเบิกออกมาก็เบิกบ่ได้ครับ นอกจากสิเอาแนวเข้าไป ค้ำประกันแล้วก็กู้เงินเขาออกมาเป็นหนี้เขา นะครับ คันเฮามีเงินฝากอยู่ในธนาคารกองโจโก้อยู่นี่เฮาอยากไปเบิกออกมายามใดก็ได้ ครับ บุญเฮาหลายๆเฮาเฮ็ดสร้าง สมไว้หลายๆแล้ว นะครับ เฮาปรารถนา สิ่งใด โอกาสที่มันจะประสบความสำเร็จมันก็มีสูง นะครับเอ้าเว้ายาวแล้วคนมีโชคเว้ายาวแล้วว่าจะสิให้เบิ่งตัวเลข FC ว่า <laughs> นี่ครับ <laughs> เห็นตัวเลขแล้วเมื่อวานแอดเห็นตัวเลขแล้วแอดนั่งยิ้มครับผม นั่งยิ้มเพราะว่าอย่างเพราะว่ามันบ่มีตัวเลขที่มักจักโตครับบอกตรงๆเลยเลขอีหยังคือมาขี่ลาย บ่ขี่ลายครับจะว่าขี่ลายบ่ขี่ลายดอกแต่ว่า เลขอีหยังคือบ่มักแท้ ประมาณนี้ครับ มันบ่มีกระสงกระแสอีหยังมาเลยเด้ครับ แอดบอกตามตรงว่ามื้อนึงนี่59กับ65ยังพอมีกระแสอยู่นะ แต่ว่าเลขชุดนี้บ่มีกระแสเลยมิด อ้อยจ้อยครับ คืองวด ที่ออก2662ถามว่ามีกระแสบ่กะ มี บ่มี26บ่มีกระแส37ถามว่ามีกระแสบ่ก็แทบจะบ่มีกระแสคือกัน นะครับแต่ว่าเลขเพิ่น ให้มาเข้าบนเข้าล่าง งวดนี้ให้12 18 42แล้วก็48 <laughs> ใจมัก7ครับ แต่ว่าเพิ่นคือให้มาแบบนี้ ก็แล้วแต่มักเนาะ อ้าวมันค่อยเขามากินข้าวบ่เนาะบาดนี้เนาะ นึกว่าค่อยหน่อยเขาเจ้าเขามากินข้าว นางไปไล่ค่อยพุ่นไป ไป นะ อ่ะเอาไปพิจารณาเบิ่งเด้อครับผม นะครับ ชอบกระจัดขัดกระพานนะครับให้เป็นแค่เพียงแนวทางเท่านั้น5งวดงวดที่ผ่านมาเป็นงวดที่6มาเบิ่งว่างวดนี้มันจะมาบ่ครับ นะครับมาดูว่างวดนี้จะมาไหม ถ้างวดนี้มานะ งวดหน้าแอดสิเอามาลงให้เบิ่งอีก นะครับแต่ถ้างวดนี้ไม่มานะครับ งวดหน้าแอดก็จะเอาลงมาให้เบิ่งอีกคือเก่า <laughs> เอา หลุดงวดเดียวเข้า5เข้า6หลุดหนึ่งนี่ถือว่าเป็นเรื่องปกติ นะครับ เฮาต้องตาม ยาวๆนะครับ ที่แอดชอบ7งวดนี้นะครับผมเพราะว่า ชอบ7บนครับชอบ7บน เพราะว่าเลขมีที่มาของแอดที่ใดมาเนี่ย มันก็เดินดีคือกันเพิ่นให้7มาครับ นะครับเพิ่นให้7มา เลขเม็ดเดียวนั่นแหละครับที่ว่าเลขวิ่งเม็ดเดียว ที่ว่าเพิ่นให้7มาเนาะ แต่ว่าเลขในชุดนี้มันบ่มี เลข7เลย นะครับ แอดมานั่งคิดเบิ่งเลขชุดนี้นะครับ มันน่าจะเป็น2หางบน2หางล่าง แอดเบิ่งตาม ถ้าแอดเบิ่งตามลักษณะของตัวเลขที่มันออกมาเด้อครับผมอันนี้คือแอดคิดเอาเอง เป็นหยังก็คิดว่า2หางบน2หางล่างวะติ นะครับ เบิ่งงวดวันที่16กันยาครับ มันมีหลัก2ครับ23กับ26แม่นบ่แล้ว26คือมันออกบนแม่นบ่ครับแล้วก็มี73กับ76เนาะ ให้ว่าหลัก2กับหลัก7นั่นล่ะ มานี่37 73มันออกล่างนะครับมาเบิ่งงวดนี้ครับให้68 69ครับ แล้วก็58 59ครับ59มันออกล่างครับ อีก2หางหลัก6เบิ่ง บนมันออก65นะครับหลักมันถูกอยู่ครับแต่ว่า ตัวจับมันบ่แม่น นะครับตัวจับมันมาเข้าพี่เข้าล่างเพีย อันนี้แอดคิดเอาเองเด้อครับผมคิดว่าเอ๊ะมันจะเป็น2หางบน2หางล่างหรือเปล่า นะครับแต่ว่าก็บ่ต้องคิดอีหยังหลายครับมันสิจังใดก็ตามเลขแค่4หางนะครับถ้าเฮามัก เฮาอยากลองเบิ่งนะครับเฮาก็ บ่ล่างไปกลับแค่นั้นเองครับจบเลยนะครับเอาไว้แต่พอฟังนะครับงวดแรกที่ลงข้อมูลมันทุกสิ่งทุกอย่างมันก็บ่แน่นอนนะครับมันอาจจะแปรก็ได้อันนี้แอด เจ้าของข้อมูลก็บ่สามารถที่จะการันตีได้ นะครับอ่ะโอเคครับ เซียนภูเขียวลุ้นกันวันที่16ตุลาคมนะครับ คลิปนี้แอดฝากไว้แค่นี้ครับผมสวัสดีครับ